กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านในช่วงแต่งร้านนะคะและก็ต้องต้อนรับพี่ตุ้มค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มค่ะ
สวัสดีครับคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะคะร้านที่เป็นโจทย์ของเรานะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วโดยสภาพโดยรวมเนี่ยร้านเขาก็โอเคอยู่แล้ว
ครับ อืม
แต่ว่าอยากจะตกแต่งให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีบางมุมที่เขาต้องการที่จะแก้ไขข้อบกพร่อง
ครับ ครับ
นะคะ เจ้าของร้านนะคะชื่อว่าคุณแม็กซ์นะคะ
ฮะ
ร้านเป็นร้านกาแฟค่ะ อยู่แถวทาวน์อินทาวน์ที่กรุงเทพมหานครนั่นเอง
ครับ อืม
นะคะ ซึ่งสภาพร้านของเขาเนี่ยเขาบอกว่าปัญหาหลักๆค่ะพี่ตุ้มมีอยู่ประมาณ สองสาม ข้อ
ครับ
ข้อแรกเลยนะคะก็คือว่าร้านเขาเนี่ย target group ของเขาเลยเป็นเรื่องของคนที่ทำหนังทำภาพยนตร์ทำโฆษณา แต่คอนเซปต์โดยรวมเนี่ยยังเป็นร้านกาแฟทั่วไป
อืม
ยังไม่ได้มีจุดที่สร้างความโดดเด่นมากเท่าไหร่
ครับ ใช่
นะคะ ข้อที่สองก็คือเรื่องของคอมเพรสเซอร์แอร์กับอาคารด้านข้างๆว่าจะทำยังไงให้ตกแต่งมาแล้วคอมเพรสเซอร์อันเนี้ยจะถูกบดบังแล้วก็ทำให้บรรยากาศร้านดูน่านั่งสวยงามมากยิ่งขึ้นอ่า
อืม ครับ โอ้โฮ เรียกได้ว่าจริงๆแล้วปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนเวลาทำร้านนะครับ ก็คือว่าบรรยากาศดีน่านั่ง
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีสภาพแวดล้อมบางอย่างที่อาจจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงนะครับ
อืม ค่ะ
เริ่มต้นจากการที่เราดูจากสภาพของร้านเนี่ยนะครับ อันนี้คุณผู้ชมที่ดูภาพตามกันไปเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์ตามนี้ด้วยนะครับ ก็คือว่าคุณแม็กซ์เนี่ยเป็นร้านกาแฟที่เรียกได้ว่าร้านกาแฟเนี่ยมันมีความน่าสนใจอันดับแรกก็คือว่าคนเนี่ยเสพบรรยากาศหรือไปนั่งทานบรรยากาศนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นอะไรที่เห็นภาพและผมเองเนี่ยเห็นปุ๊บก็ชอบเลยก็คือต้นจามจุรีขนาดใหญ่
อ
นะครับที่แทงทะลุตัวเด็กไม้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกว่าแหมมันอยู่นั่งอยู่ใต้ร่มไม้นะครับ
ืม ค่ะ
แล้วก็มีลักษณะของ glass house อยู่ข้างๆ เป็นอาคารที่เป็นเคาน์เตอร์ที่ชงกาแฟอยู่ด้านในเนี่ยมันมีบรรยากาศที่ร่มรื่นอยู่แล้ว
ค่ะ อือหือ
อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยสร้างบรรยากาศเยอะ
ค่ะ อือหือ
บางท่านเนี่ยพอเจอโจทย์อย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยไปปรับสภาพพื้นที่ซะเยอะ
เสียดาย
ตัดต้นไม้ซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้ความร่มรื่นเนี่ยหายไป จะเห็นนะฮะร้านเนี่ยมีความร่มรื่นอยู่ค่อนข้างมากนะครับตรงนี้เป็นจุดเด่นมากๆเลย
ใช่
อันที่สองที่เป็นจุดที่ดีก็คือว่าการที่คุณแม็กซ์เนี่ยนำเอาความเป็นไม้เข้ามาช่วยเสริมเพื่อให้เติมความเป็นธรรมชาติเข้าไปอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มทำให้บรรยากาศที่ร่มรื่นอยู่แล้วเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นข้อดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับปรุงจึงทำได้ไม่ยากเลยนะครับจากที่บอกเรามาเนี่ยนะครับว่าลักษณะของอาคารด้านข้างนะครับที่เป็นอาคารที่เป็นผนังเรียบขาวเนี่ยแล้วก็มีตัว
ค่ะ อือหือ ค่ะ
เขาเรียกว่าคอยล์ร้อนเนี่ยนะครับติดอยู่ด้านข้างของอาคาร
อือหือ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาอยู่ค่อนข้างมากทีเดียวทั้งเรื่องของหน้าตาที่มันดูไม่ค่อยดีกับลมร้อนที่ระบายออกมานะครับคำแนะนำง่ายๆครับก็คือว่าอาจจะใช้ลักษณะของกำแพงต้นไม้นะครับสูงสักสามเมตรนะครับซึ่งลักษณะตรงนี้ได้พวกไทรใบกลมนะครับได้พวกต้นไม้ที่เป็นลักษณะต้นไม้ทรงสูงพวกแก้วเนี่ยนะครับซึ่งเราหาสำเร็จรูปเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็จะทำให้ความสูงของต้นไม้เนี่ยจากกำแพงเดิมที่สูงประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยจะสูงเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นประมาณสักสามเมตรนะครับ
ใช่ ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม
หลังจากนั้นนะครับด้านความสูงข้างบนไปเนี่ยเราก็ทำเป็นโครงไม้ทำเป็นไม้ระแนงนะครับ
ค่ะ
ติดให้เป็นลักษณะของระแนงห่างๆนะครับ
สามารถระบายอากาศได้อืม
ใช่นะครับ ความสวยนะครับก็อาจเป็นความกว้างสมมติว่าความกว้างสองนิ้วก็คือห้าเซนก็เว้นสองนิ้วก็คือสองนิ้วเว้นสองนิ้วสองนิ้วก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม อ๋อ
นะครับคือทึบหนึ่งโปร่งหนึ่งทึบหนึ่งโปร่งหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับสูงพอบังตัวเครื่องที่เป็นตัวคอมเพรสเซอร์นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ได้ความเป็นธรรมชาติของพื้นไม้ที่เดิมเป็นพื้นไม้อยู่แล้วต้นไม้เขียวๆก็มีต้นไม้เขียวๆอยู่แล้วความกลมกลืนก็จะเกิดขึ้นร้านก็สวยงามน่านั่งมากขึ้นในมุมนี้นะครับ
โอเค ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ ค่ะ
พื้นนะครับไหนๆจะปรับปรุงแล้วเนี่ยผมขอแนะนำเลยครับว่าพื้นเดิมเนี่ยมันเป็นไม้จริงซึ่งไม้จริงเนี่ยมีข้อดีอยู่เยอะนะครับแต่น้องตูนจะสังเกตว่ามันจะเป็นสีกระดำกระด่างมากนะครับ
ค่ะ ใช่สภาพสภาพแบบว่ามันคงจะต้องผ่านแดดผ่านฝนมาหลายหลายฤดูแล้วนะคะพี่ตุ้มเพราะว่า
ใช่
ร้านนี้ก็ต้องบอกว่าเปิดมานานแล้ว
ถูกนะครับ
เหมือนกันแล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงจากคนบริเวณแถวนั้นนะนะคะแต่ว่า
ฮะ
เราเห็นจากสภาพก็รู้เลยว่าเนี่ยคือการใช้งานจริง
ถูกนะครับ
อืมแล้วเปลี่ยนเป็นอะไรดีคะพี่ตุ้มแนะนำ
จะถ้าเกิดจะให้ดูสวยงามแล้วเรียบคงทนถาวรเลยเนี่ยแล้วก็ดูก็เรียกอะไรดูน่านั่งเหมือนเดิมนะครับใช้เป็นไม้เทียมนะครับที่เป็นไม้เทียมที่สีเป็นไม้สักที่เป็นทีควูดเนี่ยนะครับก็จะสามารถทำให้สีเนี่ยเกิดความสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีความสวยงามดูน่านั่งมากขึ้นเพราะร้านเป็นร้านกาแฟนะครับถ้าเกิดดูพื้นดูไม่ค่อยสะอาดสะอ้านอาจจะทำให้สะท้อนถึงผลิตภัณฑ์ของเราที่ขายด้วยซึ่งจริงๆไม่เกี่ยวกันแต่ลูกค้าเนี่ยมักจะรู้สึกไปอย่างนั้นนะครับส่วนที่สองนะครับที่อยากให้ดูนะครับหลังจากที่ปรับปรุงในส่วนของพื้นให้ดูสวยงามน่านั่งแล้วนะครับก็คือส่วนของเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้บอกใช่ไหมครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่คนจะมานั่งเนี่ยเป็น Production House
ค่ะ ค่ะ อื ม ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะ คนใช่เกี่ยวกับทางโฆษณาใช
คนทำหนังทำฟิล์มนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่ทาวน์อินทาวน์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นบ้านของคนทำหนังทีเดียวนะครับก็จะใช้เวลาในการมาหาไอเดียมานั่งพักผ่อนกันกับร้านกาแฟที่นี่นะครับเราก็เปลี่ยนเก้าอี้สักนิดนึงครับเป็นลักษณะของเก้าอี้เขาเรียกว่าเป็นเก้าอี้
่ ค่ะ ค่ะ อือหือ
director
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นเก้าอี้ไม้นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นผ้านะครับสามารถพับได้นะฮะสะดวกในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ อืม ขนย้าย
ขนย้ายเดินทางได้
ค่ะ
ก็เป็นเก้าอี้ director มานะครับส่วนโต๊ะนี่ก็อาจจะทำเป็นลักษณะของโต๊ะที่มีลักษณะเป็นโครงเหล็กนะครับเหมือนกับงานฟิล์มนะครับที่มีอาจจะมีไฟนะครับที่แทนที่เป็นโคมไฟธรรมดาก็ใช้เป็นไฟที่มันมีตัวบันดอนะครับที่สามารถปรับองศาของไฟได้นะครับเพื่อจะให้บรรยากาศเนี่ยสวยงามแล้วก็เป็นฟิล์มมากไปกว่านั้นชุดที่เป็นลักษณะของสองที่นั่งเนี่ยเราอาจจะใช้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อื ม เออเออเก๋อ่ะ ค่ะ
ฟิล์มเก่าเนี่ยนะครับตัวตัวล้อฟิล์มเนี่ยนะครับเอามาทำเป็น
อ๋อ อ่าฮะ
top นะครับแล้วก็วาง top ด้วยกระจกใสอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นมุมนั่งทานกาแฟที่มีความโดดเด่นมี
อื ม
character ที่ชัดเจนนะครับถูกใจลูกค้าที่เป็นขาประจำร้านนี้แน่นอนครับ
อืมนะคะนี่ก็เป็นไอเดียดีๆนะคะซึ่งเชื่อว่าคุณแม็กซ์นะคะถ้านำไปปรับใช้เนี่ยใช้งบประมาณไม่เยอะเลย
ไม่เยอะเลยนะครับ
นะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่ตุ้มถ้าอยากจะให้ความเป็นหนังมากขึ้นต้นไม้ต้นจามจุรีที่พี่ตุ้มบอกว่าสวยงามอยู่แล้วเนี่ยอาจจะห้อยในส่วนของเขาเรียกอะไร
อืม อืม
slate ที่ไว้ใช้คัดหรือว่านับถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำทำ
อืมอืม อ่า
production นะคะหรือว่าแผ่นฟิล์มต่างๆเนี่ยเพื่อให้บรรยากาศเนี่ยมันเป็นการที่เราเข้าไปอยู่ในโรงถ่ายภาพยนตร์มากยิ่งขึ้น
โลกของคนทำภาพยนตร์นั่นเองนะครับต้นไม้อาจจะเพิ่มไฟเพิ่มอะไรสักหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ
ไออุปกรณ์ต่างๆที่น้องตูนบอกว่ามาห้อยมาแขวนเนี่ยเวลามันเปิดไฟตอนกลางคืนแล้วจะได้เป็นตัวสะท้อนแสงให้สวยงามด้วยนะครับ
อืมนะคะนี่แหละค่ะไอเดียง่ายๆนะคะเพียงแค่เรามีความคิดสร้างสรรค์นะคะที่ใส่ลงไปนะคะงบประมาณนั้นไม่เยอะเลยค่ะถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะมีร้านสวยๆแบบนี้นะคะง่ายมากๆค่ะส่งความต้องการนะคะพิมพ์ เอส เอ็ม เอส ค่ะแล้วก็ส่งมาที่เบอร์ สี่หกสี่ สองหนึ่งศูนย์สี่ พร้อมกับเบอร์ติดต่อกลับนะคะเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปค่ะ
ครับ
สิบท่านแรกนะคะนี่เลยหนังสือ Home Buyer Guide Architect Expo นะคะซึ่งเล่มนี้นะคะก็จะรวบรวมเรื่องราวนะคะแล้วก็ list ของร้านค้าต่างๆนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกดูนะคะแล้วก็สามารถโทรไปถามรายละเอียดสินค้านะคะราคาได้เลยค่ะ
ครับ ครับ
และเดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาชมช่วงไอเดียร้านเด็ดรับรองค่ะว่าพี่ตุ้มและตุลมีไอเดียดีๆในการตกแต่งร้านมาฝากกันค่ะ
ครับ